สวัสดีนะครับ ก็อยู่กันไว้2T Channel นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับรถ NSR อีกแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปมานาน อันนี้ล่าสุดนะ ไม่ใช่คลิปดองนะครับ นี่คลิปล่าสุด ก็ ไม่ได้ถ่ายมานานรถเข้านี่ 20-30 คันน่าจะได้เลย นะครับ ก็คันนี้ NSR ตากลมแยกเหมือนเดิม กดลงไฟมานะครับ แต่สภาพก็ประมาณนี้ แกนโช้คหน้าสวยนะ ล้อหน้าหลังตัวนี้ขายแล้ว สวิงอาร์มขายแล้วนะครับ ชิ้นอื่นๆยังอยู่ถามได้นะครับ คาบูเดิมกล่องไฟกล่องวาล์วเดิมนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามได้ หลวมๆก็สวยอยู่นะ แค่เก่า <laughs> ก็แยกนะครับตัวนี้ ด้านใน น็อตกึก ช่วงนี้กำลังสะสมนะครับน็อต เอ้าตก ให้ดู จะให้ดูว่าน็อตกึ่งผมเยอะไหม คันนี้มีเล่มนะ แต่ว่าไม่สนอยู่แล้วแยกอยู่ดี ให้ดูก่อน กำลังเริ่มสะสมนะน็อตกึ่ง เก็บเรื่อยๆ แต่ละคันก็มี 2-3 ตัวมาอย่างนี้ก็โอเค แยกนะครับ ใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามได้ อะไรเดิม โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะรื้อเลย เพราะว่าจะส่งล้อกับสวิงอาร์มให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ของดองไว้วันหนึ่ง วันนี้จะส่งให้เรียบร้อย โอเคนะฮะ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอบคุณครับ
Coming like a Hellcat.